ทำให้ประเทศเป็นหนี้แจกเงินประเคนกันเข้าไปเพื่อให้ประเทศล้มไวๆเพื่อกูจะได้งาบทรัพย์สินของประเทศนี้ จำคำพูดผมให้ดีนะไอ้มนุษย์พวกนี้นะมันโลภมันไม่รู้จักพอนะมันจะเอาทุกอย่างนะครับสมบัติชาติไปเป็นของมัน
เรียกได้ว่างานนี้ถึงกับเดือดครับผู้ชมครับสำหรับนายณัชพลสุพัฒนะหรือมาร์คพิทบลูครับซึ่งล่าสุดครับผู้ชมเจ้าตัวก็ได้ออกมาอัดคลิปซัดเดือดพรรคการเมืองและก็นักการเมืองบางคนครับที่จงใจที่จะทำให้ประเทศนี้เป็นหนี้แจกเงินประเคนกันเข้าไปเพื่อให้ประเทศล้มไวๆเพื่อที่จะได้งาบเอาทรัพย์สินของประเทศนี้เพราะหลายๆมาตรการสุ่มเสี่ยงครับที่จะทำให้ประเทศล้มละลายเมื่อประเทศล้มละลายมันก็จะเอาทรัพย์สินมาขายรู้นะว่าใครอยากได้การไฟฟ้าเราเคยขายการไฟฟ้าไปรอบหนึ่งแล้วจำได้ไหมอีกหน่อยปั๊มน้ำมันมันก็จะขายอีกหน่อยปั๊มน้ำมันมันก็จะไม่มีระวังมันจะเทขายหุ้นปตท.ให้กับต่างชาติจำคำพูดผมไว้ให้ดีๆ
วันนี้อาจจะมีคนจงใจแล้วที่ทำให้ประเทศเป็นหนี้แจกเงินประเคนกันเข้าไปเพื่อให้ประเทศล้มไวๆเพื่อกูจะได้งาบทรัพย์สินของประเทศนี้เพราะเดือดหลายมาตรการเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงกับทำประเทศล้มละลายมากนะเมื่อประเทศล้มละลายมันก็มีทางเดียวคือต้องเอาทรัพย์สินมาขายแล้วผมรู้แล้วว่าใครวันนี้ที่อยากได้การไฟฟ้าเพราะก็เคยจะเอาไปได้เกือบหนึ่งครั้งแล้วถ้าไม่มีการประท้วงนะเราขายการไฟฟ้าไปรอบนึงแล้วจำได้ไหมระวังให้ดีเถอะผมไม่ได้กลัวว่า มนุษย์เนี่ยมันรู้แล้วว่าอีกหน่อยนะปั๊มน้ำมันมันจะไม่มีระวังมันจะเทขายหุ้นปตท.ให้ต่างชาติแล้วก็ระดมกันทั้งหมดมาเตรียมรอช้อนซื้อหุ้นแปรรูปการไฟฟ้าจำคำพูดผมให้ดีนะไอ้มนุษย์พวกนี้นะมันโลภมันไม่รู้จักพอนะมันจะเอาทุกอย่างนะครับสมบัติชาติไปเป็นของมันวันหนึ่งก็ขายธุรกิจหนึ่งเพื่อมาซื้อธุรกิจหนึ่งแล้วเวลาซื้อก็ใช้นอมินีซื้อใช้ฝรั่งหัวดำมาซื้อซื้อในรูปของอะไรครับกองทุนไงครับจดอยู่ที่หมู่เกาะเคแมนบริติชเวอร์จินอะไรแบบนี้ งั้นก็อย่าลืมเก็บเงินเก็บทองไว้บ้างนะโอกาสที่เศรษฐกิจประเทศไทยจะล้มแม่งสูงมากแล้วผมก็กลัวเนี่ยที่ผมเล่าให้คุณฟังมันจะเล่นแร่แปรธาตุจะงาบทรัพย์สินชาติโดยเฉพาะไอ้พวกเศรษฐีชาติชั่วพวกนี้นะจะไปด่าเขาก็ไม่ได้เพราะเราไม่มีเงินก็ต้องเอาของมาขายใช่ไหมวันนี้อย่างเหมือนคนที่มาซื้อทรัพย์สินการบินไทยมันก็จะไปด่าเขาก็ไม่ได้นะเพราะการบินไทยก็ประกาศขายอ่ะใช่ไหมคนไปซื้อก็ไปด่าเขาไม่ได้ถ้าจะด่าต้องด่าคนเอาไปขายใช่ไหมครับแล้วผมเชื่อเลยวันหนึ่งนะประเทศเราเนี่ยถ้าวันหนึ่งล้มเหมือนกับอาร์เจนตินาหรือเวเนซุเอลานะวันนี้ก็ต้องขายมาทุกอย่างวันนี้รัฐวิสาหกิจของพวกนี้เป็นของเอกชนไปหมดแล้วแล้วประเทศเราเนี่ยผมเชื่อเลยว่าถ้ามันถึงจุดหนึ่งก็ต้องทำแบบนี้แหละแล้วตอนนี้หลังจากทรัพย์สินของนี้ไปเป็นของเอกชนแล้วเนี่ยโอกาสที่ได้คืนมันแทบไม่มีเลยและที่น่ากลัวอยู่คือทุนจีนจะเข้ามาซื้อคอยดู ทั้งไทยทั้งจีนช่วยกันซื้อคนไทยก็ได้แต่นั่งมองเพราะไม่มีปัญญาซื้อยังไม่มีจะเอาอะไรมาซื้อ <laughs> เรื่องมันน่าเศร้าขอเล่าเข้มๆ
อย่างไรก็ตามครับภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปงานนี้ก็ทำเอาเหล่าชาวเน็ตครับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายครับ